คนมาประมาณกี่คน ไม่รู้ว่าประมาณ20 ประมาณ20แล้วเขามีบัตรไหม ไม่มีบัตรเลย แล้วจะพาเขาไปที่ไหนน่ะ ที่ไหนลงใต้ ไม่มีบัตรนี่มันถูกนำพาต่างด้าวเลยใช่ไหมเนี่ย มาจากไหนแล้วต้นทางมาจากไหน จากราชบุรีครับแล้วจะไปสงขลา
แต่เนี่ยเรา ในเข้าข่ายข้อหาคือนำพาบุคคลต่างด้าวนะ อะไรนะ ไม่มีอะไรเราก็มีความผิดไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวแจ้งเบื้องต้นก็น่าจะนำพาช่วยเหลือ
หรือว่าเป็นบุคคลต่างด้าวไม่มีบัตร หลุดพ้นจากการจับกุมนะมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะ ความผิด แล้ว
ก็เดี๋ยวให้เข้าในนะ
ต้อง นั่นเป็นว่า
เอา
ครับ
เรารับ พม่ามาจากไหน
ราชบุรีครับ
ราชบุรีเนี่ยจะไปส่งที่ไหน
รัตภูมิสงขลา
อันนี้เขาว่าจ้างมาเท่าไหร่
ประมาณ50,000ครับ
50,000นะ
ต่อครั้งเนี่ยนะ
ต่อครั้งแล้วใครว่าจ้าง
ครับ
เรารู้จักไหม
ไม่รู้จักชื่อจริงแต่ว่าชื่อเล่นชื่อเบิร์ดชื่ออะไรประมาณเนี้ย
แล้วติดต่อมาทางไหน
มี add ไลน์มาครับเหมือนแบบว่าเปิดจากในกลุ่มมาอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ไลน์มา
ในไลน์มานะแล้วสาเหตุที่เราหลบเส้นรองนี่เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าข้างหน้ามันมีด่านเนี่ย
ปกติคือเรามาจากข้างบนนี่คือเราเส้นหลักมาตลอด
ใช่ครับ
แต่พอเราเข้าชุมพรเราเลี่ยงเมือง
ใช่ครับ
เพราะว่าชุมพรมีด่านตรวจอย่างนี้หรอก็คือเลี่ยงเมืองอ้อมมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมีรถนำไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ก็คือขับมาคันเดียวเลย
ครับ
เราก็ดูแอปเอาอย่างนี้หรอู
ด
ว่า
GPS เอาครับประมาณ
GPS ว่าตรงไหนมีด่านนี่
แล้วเราทำมากี่ครั้งแล้วก่อนหน้านี้
ประมาณสองครั้งครับ
สองครั้งนะ
ครับ
นี่ครั้งที่สองโดนจับ
ครับ
ครั้งแรกไปได้ผ่าน
ครับ
ครั้งแรกเราก็วิ่งเส้นแบบนี้ใช่ไหม
ครับปกติ
เส้นรองของชุมพรเลี่ยงชุมพรเหมือนเดิม
ครับ
แล้วเราใช้แอปเหมือนเดิม